ให้เรากินนะคะไม่ได้ใส่เพิ่ม รู้โอ้ย ลูกโตมากนะคะเก็บกระหล่ำนะคะสดๆจากสวน ถอนหัวหอม นี่จะเป็นหัวหอมแดงนะคะ นี่ ต้นเดียวก็กินไม่หวาดไม่ไหวนะคะต้นมันใหญ่ นี่ มาเด้อค่ะมากินข้าวในสวนกันค่ะพี่น้องค่ะ นี่นะคะข้าวเหนียวนะคะนึ่งมาฮ้อนๆเลยนะคะ แล้วก็อันคุณสามีก็ จะมาหา <laughs> เก็บยังกินอีกเนาะในสวนเนี่ยนะคะ จะมาแจมด้วยหรือเปล่านะคะมาค่ะ อืม ฮะหัวหอม ต้นหอม อืม Rồi. Luca muy bueno, ¿verdad?
No hay mu por ahí.
¿Mm?
No, no hay.
No hay. No pica, ¿eh? Pero พริก เอฟ ซี อ่ะ อืม อืมเผ็ดดูเลย กินแทนบอกพริกไทยอยู่พี่น้องเลย พริกของฝรั่ง
A ver dónde,
หืม
dónde coge.
¿Cuál? Planta mía. Mi huerta.
Cuando ponen
¿Mm?
para los tomates y algo.
No tengo hielo.
Ya me ha visto. <laughs>
<laughs> Yo he esperado quiere comer. Mm. บรรยากาศสดชื่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไม่รู้น่ากินเขาก็เว้ย
¿Dónde hay pepino? Yo no veo.
Último. Ahora a pequeño, yo ya coge todo. La, cosa la casa.
¿Dónde?
Último, último. Lucas lleva. คนไปหาปักแตง ปืนนังเก็บไปหมดแล้ว <laughs> แต่ก็เหลืออยู่นะคะ เหลือหน่อยหน่อย อืม
No, no quiero más.
Mira, yo voy a cortar. Ay, mucho.
กินข้าวเหนียว จะให้เหยียบกองพลาสติกกัน อุตส่าห์ครอบมะเขือไว้
Está el bol.
ฮะ
¿Bol?
บลแก
Capao.
ไอ้ยี่บอกก็คือ
¿Dónde?
¿Por qué qué quiere llena? ไปแล้ว ไปห่อขนมปังกับแฮมจืดมาให้ <laughs> มันมีแฮมเค็มนะคะ กับแฮมซุก มันจะจืดๆ หน้าร้อนก็มาหาเก็บบรรยากาศอยู่นี่แหละ หน้าหนาวบ่มีหมองออก <laughs> กินอยู่แต่ในบ้าน ใครบ่มีหมูกินข้าวนะคะ มาหาเพื่อนกินหมูนะคะ <laughs> มาหาหมูกินข้าว มาเป็นเพื่อนกินหมู อืม มาเด้อพี่น้องเพื่อนทิพย์ <laughs> เอาอะไร เอาผักอะไรดีครับเพื่อน ผักแตงอ่ะ แซ่บ อ่ะควบกฟังครับพี่น้อง <laughs> อืม อืม จำกันได้ไหม <laughs> ผ้าขาวม้าผืนเก่า <laughs> อืม เอา กินข้าวสบตาซะหน่อย สบายดีกันไหมคะ ได้คนนะคะคอมเมนต์มาบอกว่าคิดฮอดปุ้ยกับคิดฮอดทุกคนละ ขออภัยลำเลิกช่วงนี้ตอบคอมเมนต์นะคะล่าช้า มีความสุขเลยช่วงหน้าร้อน มันแบบว่า ปลูกผักได้หลากหลายอะ แล้วมันก็มีความเขียวขจีแล้วก็มืดช้าด้วย แสงจริงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เนี่ยเวลา สี่ทุ่ม <laughs> ถ้าหน้าหนาว แต่หาโมงนี่ก็มืดแล้ว อืม ลาบหมูใส่ตะไคร้แซ่บจ้ะ ตะไคร้สด อืม อันนี้บ่ขมไหม กินทั้งเปลือก ไม่อาจจะขมเป็นบางอัน <laughs> จะนี่ได้หวาน อืม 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 สามีปิดประตูแล้วขอตัวก่อนนะคะเพื่อนนี่ โอ้ยแสบหลายๆถ้าผู้ใดชอบนะคะ วิธีบ้านๆนะคะ ใช้ชีวิตในต่างแดนแบบนี้นะคะ <laughs> ก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาคอมเมนต์นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ปุ๋ยด้วยนะคะ วันนี้ปุ๋ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ จูงกะสวัสดีค่ะ